การที่ต้องเอาทักษะทางเรียกว่า พี เอส ที หรือทักษะทางด้านจิตใจเนี่ยเอาเข้าไปใส่แล้วครับ ที่ต้องฝึก concentration ฝึก focus นะครับ ฝึก mindfulness นะครับ ฝึก imagery แล้วก็ฝึก self talk นี่หลักๆนะครับที่ที่ใช้นะครับ เพราะนั้นหนึ่งทำไมนักกีฬาจะต้องฝึก concentration หรือการ รวบรวมสมาเรียกว่าการรวบรวมความตั้งใจแล้วก็ mindfulness เพราะว่าการโฟกัสกับ mindfulness มันเป็นของที่ไปคู่กันครับ ยิ่งเรามีโฟกัสที่ดีนะครับ และเรามีสติที่ดีเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยคุมตัวเองอยู่นะครับ ตัวที่สามนะครับในเรื่องของการใช้การจินตภาพ การใช้จินตภาพ ภาษาอังกฤษใช้ imagery ภาษาไทยใช้ว่าจินตภาพ แต่คำว่าจินตภาพเนี่ยมันคือการที่เราหลับตากันแล้วก็มองเห็นภาพในหัวแล้วครับที่มันเคลื่อนไปตามที่เราต้องการนะครับ เช่น ทำ pre-shot routine ในหัวนะครับ มองภาพก่อนที่ทำจริงในหัวจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าการสร้างภาพในใจหรือการจินตภาพ และตัวที่สี่นะครับที่ใช้ประจำเลย ผมบอกเลยมันผมใช้ self talk นะครับ การใช้ self talk คือการบอกกับตัวเองสอนตัวเองบอกตัวเองให้กำลังใจตัวเองครับ เช่นยังไม่ดีก็บอกตัวเองครับว่าโอเคฉันจะเดี๋ยวฉันจะดีขึ้นนะครับ นักกีฬาบางคนโดยเฉพาะว่าบางคนเนี่ยวิ่งระยะไกลผมบอกเลยจะบอกเสมอว่าใช้ self talk ครับ แต่อย่า self talk แบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลย เมื่อไรก็ตามแต่ keyword keyword คำว่าเหนื่อยจังเลยเข้ามาในหัวคุณนะครับ คุณก็จะเจอกับขีดจำกัดแล้วแตะขีดจำกัดแล้วเราเชื่อว่าขีดจำกัดเราไปไม่ถึง เพราะเราเชื่ออย่างนั้นครับ สุดท้ายเราจะ drop ความสามารถ performance เราลงมา ซึ่งตรงนี้เอง keyword ควรเป็น keyword ที่ สร้างแรงจูงใจบันดาลใจให้เราไปต่อ เช่นก้าวต่อไปก้าวต่อไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงทำได้ไปอีกนิดนึงฮึดไว้ฮึดไว้ไปไว้นี่ครับคือสิ่งที่ว่าที่เราจะใช้นะครับในเรื่องของสี่ทักษะหลักๆในสวัสดีครับ